ไพ่ไม้เท้าเลข 3 Three of Wands ชายคนหนึ่งยืนอยู่บนหน้าผาสูง มองไปยังทะเลกว้างไกล สามแท่งไม้เท้า ปักอยู่ข้างกาย นี่คือ Three of Wands ช่วงเวลาแห่งความหวัง และการรอคอยผลลัพธ์ เคลเริ่มต้นโครงการใหม่ และลงทุนความรัก ความพยายามและทรัพยากรของเขาตอนนี้ เขากำลังรอคอยสิ่งที่ได้หว่านเมล็ดไว้เติบโต แง่คิด ไพ่เตือนว่าความหวังต้องมาพร้อมความอดทนและการเตรียมตัว KL ส่งหัวใจของเขาออกไป เขารู้ว่าความรักต้องใช้เวลาเติบโต และตอนนี้คือช่วงรอคอยความสัมพันธ์ที่จะมั่นคง แง่คิด ความรักแท้ต้องใช้เวลาและความไว้วางใจ แม้จะรู้สึกไม่แน่ใจในบางคืน เขาเลือกเชื่อมั่น และดูแลหัวใจตนเองให้มั่นคง แง่คิด ความเชื่อมั่นในสิ่งที่ปล่อยออกไป จะนำกลับมาด้วยพลังบวก KL เฝ้ารอข่าวจากคู่ค้าต่างแดน เขาใช้เวลานี้เตรียมแผนสำรองและวางรากฐานเพิ่มเติม เพื่อพร้อมรับโอกาสใหญ่แง่คิด การรอคอยผลลัพธ์ไม่ได้หมายถึงการหยุดนิ่ง แต่คือช่วงเตรียมพร้อมอย่างชาญฉลาด แม้บางสัญญาณดูไม่แน่นอน KL เลือกมองในแง่ดี และใช้เวลาเตรียมเพิ่มทักษะและทรัพยากร เพื่อให้พร้อมรับทุกสถานการณ์แง่คิด โอกาสที่ยิ่งใหญ่ต้องการความอดทนและการวางกลยุทธ์ การลงทุนที่ KL เริ่มไว้ เริ่มมีสัญญาณดี แต่เขารู้ว่าต้องอดทนและไม่เร่งเก็บเกี่ยวก่อนเวลา แง่คิด การเงินที่มั่นคงต้องใช้เวลาในการเติบโต เขาเผชิญสิ่งล่อใจให้ถอนกำไรก่อนเวลา แต่เลือกเชื่อมั่นในแผนระยะยาว และอดทนรอ แง่คิด การอดทนคือ กุญแจของความมั่งคั่งที่แท้จริง เมื่อเรือเริ่มกลับมา เขารู้ว่าการรอคอยทำให้เขาเติบโตในความอดทนและการเตรียมตัว ทุกสิ่งกำลังกลับมาพร้อมผลตอบแทนที่งดงาม แง่คิด ความหวังคู่กับความพยายามจะนำผลลัพธ์กลับมาเสมอ เสียงจาก Three of Wands กล่าวปิดท้ายว่า ความรักต้องรอคอยด้วยความไว้วางใจ การงานต้องใช้ความอดทนในการรอผลลัพธ์ และการเงินต้องใช้วิสัยทัศน์ระยะยาว ไพ่ไม้เท้าหมายเลข 3 เตือน เราว่าช่วงรอคอย คือเวลาที่ดีที่สุดในการเตรียมตัวเพื่อรับความสำเร็จ